กรมบัญชีกลางยืนยันแล้ว แจ้งด่วนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคม 65 รอรับเงินเพิ่มมาแล้วตารางโอนเงินล่าสุด สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 29 เมษายน 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะสำหรับตารางการโอนเงินเดือนพฤษภาคม 2565 ซึ่งทางกรมบัญชีกลางนะคะก็ได้มีการแจ้งตารางการรับเงินออกมาแล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากทราบนะคะว่าในเดือนพฤษภาคม 2565 นั้นท่านจะได้รับเท่าไหร่กันแน่ได้รับสิทธิอะไรกันบ้างได้รับเงินเพิ่มอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะซึ่งแน่นอนนะคะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่ดีในครั้งต่อไปค่ะและเพิ่มการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเช็คเงินในเดือนพฤษภาคม 2565 ของพ่อแม่พี่น้องบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมกันค่ะอัปเดตล่าสุดจากกรมบัญชีกลางเลยนะคะสำหรับการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจ่ายอะไรบ้างนะคะซึ่งในเดือนพฤษภาคม 2565 นี้เป็นต้นไปนะคะท่านจะได้รับเงินถึงเดือนไหนกันบ้างค่ะ สำหรับเดือนพฤษภาคม 2565 เป็นต้นไปนะคะก็วันที่ 1 นะคะวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ตามนี้เลยนะคะวงเงินซื้อสินค้า 200-300 บาทต่อเดือนส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือนของเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2565 ค่ารถบขส 500 บาทต่อเดือนนะคะค่ารถไฟ 500 บาทต่อเดือนรถไฟฟ้านะคะขสมก500 บาทต่อเดือนค่ะ และสำหรับเงินเพิ่มที่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษนะคะในวันที่ 15 พฤษภาคม 2565ซึ่งเงินตรงนี้นะคะได้ไม่ครบทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะได้เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ50 บาทและ100 บาทต่อเดือนผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะซึ่งได้รับเงินไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 งวดแรกและจะได้รับทุกวันที่ 15 ถึงเดือนกันยายน 2565 ค่ะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะมาต่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะและก็เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทส่วนที่เกิน 100 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนต้องจ่ายเองนะคะซึ่งเป็นเงินสดสามารถกดออกมาใช้ได้สะสมไปในเดือนถัดไปได้ค่ะมาต่อกันที่รายการสุดท้ายนะคะวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะก็เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นเงินสดสามารถกดออกมาใช้ได้เช่นการสะสมเอาไว้ใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตจากกรมบัญชีกลางนะคะซึ่งก็แจ้งพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านใครได้รับสิทธิในส่วนตรงไหนก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ